ทุกคน วันนี้ยายจะผัดผักรวมนะทุกคน มีบรอกโคลี มีดอกคะน้า แล้วก็แครอท ตั้งน้ำมันให้ร้อน ใส่กระเทียมลงไป ก็จะมีหมู แครอท บรอกโคลี ดอกกระหล่ำ ผัดหมูก่อนนะทุกคน ผัดหมูกับกระเทียมเจียว ยายไม่หมักนะ ยายทำอะไรยายไม่หมักนะ ทำแบบง่ายๆ ทำแบบง่ายๆ สไตล์ยายเทือง แล้วก็เอาผักทั้งสามอย่างลงไป ยายเติมน้ำหน่อยนะทุกคน ผักจะได้นิ่มๆ ถ้าใครชอบกรอบก็ผัดแบบสุกพอประมาณนะ จะกรอบ แต่ยายอ่ะชอบผักนิ่ม ยายแก่แล้ว <coughs> ก็รอให้ผักสุกนะทุกคน น้ำเดือดแล้วเราก็คน ยายก็จะใส่ซอสฝาเขียว ปกติไม่เคยซื้อใช้นะทุกคน มีคนเอามาให้ก็เลยใช้ แล้วก็ชูรส แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะทุกคน นิดหน่อยนะน้ำตาล หอมผัก หอมบรอกโคลีพุ่งขึ้นมาแล้วทุกคน ขาดกลิ่นน้ำปลาขอหน่อย ทุกอย่างเดี๋ยวนี้แพงมากเพื่อนๆ ผักเผือกแพงมาก ใช้ได้แล้ว ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบผักสุกมากก็เอาขึ้นได้แล้วนะ แต่ยายอ่ะจะเอาสุกๆ ข้อดีของการที่เราเคี่ยวผักให้สุก ความหวานของผักมันจะออกมาอยู่ในน้ำแกง มันจะทำให้น้ำแกงหวาน กินแบบวิถียัยเทืองนะเพื่อนๆ ก็คือตักข้าว แล้วก็ราด จบสำหรับยัยเทืองมื้อเช้า แล้วก็กินกับน้ำพริก น้ำปลาพริกป่น สวัสดีค่ะทุกคน มากินข้าวด้วยกันนะคะ มากินข้าวกันค่ะทุกคน